หืม ขอบเขตวูซุนขั้นที่สามงั้นเหรอ เหมือนเป็นคนจากตระกูลชูร่านะ
ใช่แล้ว อาจารย์ลั่วปู่คือหัวหน้าองครักษ์ของตระกูลชูร่า ถ้ากล้าสังหารข้า เขาจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า ไม่เพียงแค่นั้น ผู้ปกครองเหลียงโจวก็เป็นเพื่อนที่แสนดีของตระกูลชูร่าของข้าด้วย ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องข้า เจ้าออกจากเกาะนี้ไปไม่ได้แน่
เจ้ากำลังขู่ข้าหรอ
ฮ่าฮ่าหยางเฉิน ข้าแนะนำให้เจ้าดูความเป็นจริง เรามันคนละระดับกัน เจ้าทรงพลังจริง แต่มดก็ยังเป็นมดอยู่วันยังค่ำ ต่อให้เจ้าบรรลุขอบเขตบุซุน เจ้าก็เป็นแค่มดตัวกระจ้อยต่อหน้าตระกูลชูร่าของข้า ถ้าเจ้าไม่อยากตาย เชื่อฟังข้าแต่โดยดี คุกเข่าและยอมรับความผิดซะ บางทีข้าอาจจะอภัยให้เจ้า ข้าต้องถ่วงเวลาหยางเฉินไว้ ในตอนที่อาจารย์ลั่วปู่มาถึง หยางเฉินตายแน่
ถ้าข้าเป็นแค่คนธรรมดา ข้าอาจจะโดนเจ้าหลอกจริงๆ น่าเสียดาย ข้าไม่ใช่คนประเภทที่ถูกหลอกได้ง่ายๆ
หยางเฉิน เจ้ากล้าดียังไง
หยุดนะ
ข้าเป็นถึงนายน้อยของตระกูลชูร่า ข้ามาตายอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
ไปสู่สุคตินะเสี่ยวหยู เจ้าหมาป่า เจ้าเสือ แล้วก็กู่เซิน พวกที่ทำร้ายเจ้า ข้าจะฝังพวกเขาไว้พร้อมกับเจ้า
หยางเฉิน เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ฆ่านายน้อยตระกูลชูร่า ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ ให้ตายสิ เพราะว่าข้ากูเซินเลยตาย มันดีกว่าที่จะไม่ให้ตระกูลชูร่ารู้เรื่องนี้ ไม่งั้นข้าคงซวย หยางเฉินต้องถูกฆ่าตาย
เช่นนั้น เจ้ากำลังพูดว่าข้าควรรอให้กู่เซินสังหารข้างั้นหรอ ถ้าเจ้าอยากล้างแค้นให้กับความตายของกู่เซินก็เข้ามา ข้าอยากเห็นว่าผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตวูซุนขั้นที่สามเก่งแค่ไหน
น้อย ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ง่ายๆ
ก็ดี เข้ามาสิ ดูเหมือนผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตบูซุนขั้นที่สามไม่ได้เก่งนัก
เป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมพลังทางกายภาพของเจ้าถึงได้แข็งแกร่งกว่าข้าล่ะ
ไม่มีเหตุผล มันแค่เพราะว่าข้าเก่งกว่าเจ้า ต่อไป ข้าจะปิดฉากเจ้าด้วยกระบวนท่านี้
อวดดีนัก มันก็แค่ของเด็กๆ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงความต่างระหว่างเจ้ากับข้า ไป อะไรกัน
ระเบิดให้เป็นจุน
ไม่มีทางน่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ